สวัสดีค่ะ ชื่อวิรมนค่ะ ต่อมแต้ม เพราะว่าก่อนหน้านี้อ่ะตัวใหญ่มาก หาเสื้อผ้ายากมาก บางทีก็คือทะยานไปไซส์ เอ็กซ์ แอล แล้วเสื้อผ้าคนไทยก็จะเป็นแบบ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล แล้วก็ไม่มีไซส์ ก็เลยมาเปลี่ยนหุ่นดีกว่า จะได้แบบหาเสื้อผ้าง่ายขึ้น โห น้ำหนักเหรอ สักหกสิบห้ามั้ง แล้วด้วยความเป็นคนแบบตัวเตี้ย มันก็แบบหืมกลมๆ เดินกับเพื่อนทีเป็นหนึ่งกับศูนย์เงี้ย เขินเด้อ เริ่มเรียนมาประมาณ สองสาม เดือนค่ะ รู้สึกว่าตัวเล็กลง คือคนรอบข้างอะทักเยอะมาก ทั้งๆที่เวลาเรามองตาชั่งอะ มันก็รู้สึกว่าเลขมันก็ไม่ได้เยอะนะ มันไม่ยังไม่ถึงสิบเลย แต่ว่าถึงขั้นแบบเปลี่ยนไซส์เสื้อผ้าได้แล้ว อันเนี้ยพอใจมากๆเลย ช่วงแรกคือแต่มองตาชั่งตลอดแล้วเลขมันไม่ลดเลย ไม่ลดแบบผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ลดเป็นแบบจุดทศนิยมอะในขณะที่คนที่มารอบข้างคือวีคเดียวลดเยอะมาก บางคนแบบเดือนนึงลดยี่สิบโลอย่างเงี้ยมันก็แบบท้อนิดนึง แต่ว่าหลังจากนั้นก็คือประมาณเริ่มเดือนที่หนึ่งเดือนที่สองเนี่ยมันก็เริ่มลงแล้ว เริ่มลงประมาณอาทิตย์ละโล ก็เริ่มรู้สึกดีขึ้น รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากขึ้น ส่วนใครที่เป็นแบบแต้มที่ช่วงแรกๆเนี่ยออกกำลังกายแล้วยังไม่ลดอ่ะอย่าเพิ่งท้อนะ เพราะว่าถ้าพยายามเดี๋ยวมันก็ลดเอง โห พี่โอ๊ตเหรอ พี่โอ๊ตก็เวลาถ่ายรูป <laughs> ส่งมาให้ก็จะแบบเอ้ย อันนี้ไม่ได้นะต่อมแต้ม หรือไม่ก็บางทีก็จะพูดแบบไม่กดดันให้เรารู้สึกกดดัน หรือไม่ก็พูดกดดันให้เรารู้สึกกดดันมากๆ ก็เลยอ่ะลดก็ได้ นี่ที่ลดเพราะว่าเห็นใจพี่โอ๊ตเลยนะเนี่ย ถ้ารู้สึกว่าช่วงนี้อึดอัดแล้ว หาเสื้อผ้ายาก ตู้เสื้อผ้าเต็มเพราะเสื้อมันใหญ่เกิน ก็นี่ไงโละตู้เสื้อผ้าเก่าหมดแล้วก็มาเปลี่ยนหุ่น จะได้มีพื้นที่ใส่เสื้อผ้าตัวเล็กๆเยอะๆเนี่ยแหละค่ะ